ค่ะนี่เป็นผลงานสักปากนะคะ หลังสักเสร็จทันที สีที่ลูกค้าสักวันนี้นะคะ ก็คือจริงๆปากลูกค้าปากบนจะเป็นคล้ำมากนะคะ แล้วก็ขอบปากล่างจะคล้ำคล้ายๆปากบนนะคะ ส่วนปากในก็จะเป็นแบบจืดๆใสๆนะคะ เจี๊ยบก็เลยใส่ให้ไปสองสีนะคะ วันนี้สักไปเป็นสีโอรสนะคะ โอรสก็คือมันจะมีความส้มๆผสมชมพูนะคะ พอลงไปบนปากมันจะดูสวยมากเลย เสร็จแล้วเจี๊ยบก็สักขอบในนะคะ เป็นสีแดงอมส้มนะคะ เพื่อปรับสีปากให้ดูสว่างนะคะ ตอนหลังจากหาย เดี๋ยวเจี๊ยบเช็ดให้ดูนะคะ ว่าอันนี้คือติดแบบนี้แล้วไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ติดเงี้ย อันนี้สำลีเดี๋ยวเช็ดให้ดูเลย เนี่ยค่ะ คือติดอย่างเงี้ยจริงๆอะค่ะ ลูกค้าจริงๆลูกค้าเป็นคนปากบางเล็กมากไงคะ อันนี้หลังสักเสร็จก็คือจะมีความบวมมานิดนึงอะค่ะ แต่ปากลูกค้าก็ยังเล็กอยู่นะคะ ถือว่าสวยมาก อย่างนี้วันนี้สักเจ็บไหมคะ เป็นยังไงบ้าง
เจ็บแต่ทนได้ค่ะแบบว่า
รู้สึก เจ็บแต่ทนได้ค่ะ
นิด
พอดีตอนเรามียาชาทาให้ตั้ง สี่สิบ นาทีอะเนาะ แล้วช่างเจี๊ยบก็แบ่งทาด้วยทาบนก่อน สี่สิบ นาทีสัก ระหว่างสักข้างบนเจี๊ยบก็ทาข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบไปรีบเร่งลูกค้าอะไรเลย ก็ใจเย็นๆมากเลย ก็ยังไงขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะ อันนี้ก็มาไกลเหมือนกัน ลูกค้ามาจากแถบสุขสวัสดิ์ ช่วงนี้มีมาเยอะๆ ขอให้มาเยอะๆนะคะ ติดต่อกันมาเยอะๆเลย ทั้งผู้หญิงสักปากสักคิ้วนะคะ หรือว่าผู้ชายสักขอบตามาเยอะๆเลยนะคะ ช่างเจี๊ยบใจดีมาก ร้านเราอยู่ตรงถนนนวมินทร์นะคะ ใกล้ๆสน.ลาดพร้าวนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่นะคะ หน้าร้านสีดำนะคะ ชื่อร้านสยามแทททู สิบสาม เพจสักคิ้ว สามมิติเจี๊ยบนะคะ สามารถสอบถามได้เบอร์โทรเราที่เบอร์ ศูนย์หกสี่หนึ่งหกห้าสามแปดหนึ่งสาม นะคะ แล้ว ไอ ดี ไลน์ ศูนย์เก้าห้าห้าแปดศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้า เจี๊ยบเห็นสีแบบเนียนมากเวอร์ เหมือนแบบเหมือนทาลิปสติกเลยอะค่ะตอนนี้ เนียนมาก สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ